สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงนี้นะครับเราต้องติดตามข้อมูลเป็นพิเศษครับผมมีแอปพลิเคชันที่ ThaiWater นะครับ ที่จะดูติดตามปริมาณน้ำนะครับแนวโน้มฝนพายุนะครับที่จะเข้าประเทศไทยและติดตามน้ำในเขื่อนต่างๆได้ทั่วประเทศครับ ก่อนอื่นนะครับ ThaiWater นะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับซึ่งเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างหลายหน่วยงานนะครับ ก็มีทางจิสด้านะครับมีข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับการไฟฟ้ากรมเจ้าท่านะครับหลายๆหน่วยงานเนี่ยเพื่อจะให้ประชาชนที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับทั้งระบบ Android และก็ iOS นะครับสามารถดาวน์โหลดไปใช้กันได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมข้อมูล น้ำต่างๆนะครับเพื่อใช้ในการติดตามเฝ้าระวังนะครับมาดูกันดีกว่าครับเริ่มจากการดาวน์โหลดนะครับเข้าไปที่ App Store ครับ ก็จะเจอแอปพลิเคชันสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับผมกดดาวน์โหลดแล้วครับ ชื่อว่า ThaiWater นะครับรอสักครู่ครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็ลองเปิดหน้าแรกเข้ามาครับเป็นเขียวๆอย่างนี้นะครับแล้วเราจะเจอกับ ที่เป็นหน้าจอที่เป็นมีหลายๆตารางอย่างนี้นะครับสามารถเลื่อนดูได้ครับ อันแรกนะครับก็ไปดูกันนะครับว่าติดตามสถานการณ์พายุนะครับว่ามีพายุที่จะเข้าใกล้ประเทศไทยบ้างหรือเปล่านะครับในช่วงเวลาเจ็ดวันข้างหน้านี้นะครับ ก็นี่ครับมีภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะครับมาโชว์กันนะครับ ว่าให้ดูนะครับอันนี้นะครับก็เป็น น่าจะเป็นภาพ กราฟิกนะครับซึ่งทำสรุปข้อมูลมาถ้าเกิดอันนี้ใครมีความรู้ทางด้านการอ่านแผนที่ทางอากาศนะครับก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้มากทีเดียวนะครับหรือว่าจริงๆถ้าผู้พัฒนาระบบเนี่ยเขียนอธิบายเพิ่มเติมนะครับประชาชนก็จะจะเข้าใจอันนี้ได้นะครับเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้รูปเล็กซะหน่อยนะครับถ้าเพื่อนๆเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับก็ขยายดูได้นะครับมันดูได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับมีแผนที่นะครับคาดการณ์สภาพอากาศนะครับเจ็ดวันนะครับ มีวิดีโอให้ดูด้วยนะครับตะกี้ที่เป็นภาพเล็กๆนั่นคือเป็นวิดีโอนะครับ อันนี้นะครับมีระดับความแรงนะครับของลมมรสุมต่างๆนะครับเป็นแถบอยู่ข้างล่างนะครับก็สามารถอ่านคาดการณ์แนวโน้มพายุที่จะเกิดขึ้นนะครับเอามาดูกันนะครับหน้าแรกมีอะไรนะครับปริมาณฝนนะครับ อันนี้เป็น สถานีนะครับที่วัดปริมาณน้ำฝนนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ ก็จะดูนะครับมีหลายหลายพื้นที่ทีเดียวนะครับว่า ปริมาณที่มีการเก็บข้อมูลกันนะครับก็เอามาแสดงอันนี้นะครับก็สามารถดูได้นะครับว่า ข้อมูลต่างๆนะครับสถานี ที่มีการเก็บข้อมูลนะครับอ่านเลยครับปริมาณฝนนะครับเปรียบเทียบให้ดูครับ เจ็ดวันนะครับค่อนข้างเจ็ดวันก็คือแท่งขวาสุดนะครับ อันนี้นะครับในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับก็คลิกไปก็จะเข้าไปที่แผนที่นะครับให้เห็นนะครับแนวโน้ม อ่านี่ครับปริมาณฝนช่วงนี้สูงนะครับเป็นแท่งยาวๆขึ้นมานะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับดูปริมาณฝนยี่สิบสี่ชั่วโมงฝนเพิ่งตกไปนะครับกรุงเทพตกหนัก อันนี้เป็นแผนที่นะครับกดเข้าไปเนี่ยอันนี้จะเป็นพิกัดของเรานะครับ จริงๆเนี่ยให้แจ้งข่าวได้นะครับ ข่าวสารว่า สมมติว่ามีเรื่องมีน้ำท่วมนะครับ ในพื้นที่อยู่ตรงไหนก็รายงานเข้าไปนะครับ ก็จะฐานข้อมูลก็จะอัปเดตข้อมูลให้กับผู้ใช้คนอื่นด้วยนะครับ ครับ อันนี้นะครับ กดเข้าไปก็เป็นน่าจะเป็นแผนที่ที่ดึงมาจากทาง Google Map นะครับ กลับมาดูที่หน้าแรกกันครับ หน้าแรกยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยผมก็ลองเลื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆดาวน์โหลดมาก็ลองลองใช้ดูนะครับ อันนี้เข้ามาดูที่ ข้อมูลนะครับ ว่าสถานีน้ำต่างๆนะครับ อ๋ออันนี้ยังเป็นเรื่องของฝนอยู่นะครับ เข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดูพื้นที่อื่นๆบ้างนะครับ ว่ามีการรายงานยังไงครับ ดูนะครับ อันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ด้านบนขวาตราดกรุงเทพกาญจนบุรีฝนตกนะครับ อันนี้เรารู้ที่อื่นได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องถามญาติถามเพื่อนที่ต่างจังหวัดนะครับ ว่าฝนตกไหมนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ช่องที่กำลังเลื่อนดูนี้บอกปริมาณน้ำนะครับ เป็นลุ่มน้ำเลยนะครับ อ่านะครับโอ้ตรงไหนน้ำมากน้ำล้นตลิ่งนะครับ อันนี้บอกกันเป็นลุ่มน้ำนะครับ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยเห็นตะกี้อีสานนะครับ น้ำล้นตลิ่งเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับ เข้ามาดูครับ กดเข้ามา อันนี้เป็นแผนที่ประเทศไทยเลยนะครับ ถ้าเป็นสีแดงๆเนี่ยนะครับ อันนี้คือน้ำท่วมนะครับ ถ้าเกิดเป็น สีฟ้าฟ้าน้ำเงินนะครับ น้ำมากนะครับ สีเขียวก็ยังปกติอยู่นี่ครับ เตือนน้ำล้นตลิ่ง น้ำล้นตลิ่งหลายพื้นที่เลยนะครับ เนี่ยสถานีไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นนะครับ เป็นเฉลิมพระเกียรตินะครับ เนี่ยครับโอ้โหหลายที่นะครับดูก็ยังต้องเฝ้าระวังจริงๆนะครับอันนี้เนี่ยว่าปริมาณน้ำจะมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ก็ภาวนาอย่าให้มีพายุเข้ามานะครับเมื่อกี้แผนที่ที่เราดูกันยังเป็นสีเขียวๆฟ้าๆนะครับ ยังไม่มีพายุเข้ามาในเมืองไทยนะครับ มีมีสีส้มๆเนี่ยโอ้ก่อตัวอยู่ทางด้านขวามือของจอนะครับ ก็ต้องติดตามกันนะครับ ว่าจะเคลื่อนที่ยังไงนะครับพายุ กลับมาดูที่หน้าแรกครับ หน้าแรกอันนี้ดูอะไรครับ คาดการณ์ ฝนนะครับ คาดการณ์ฝนเข้ามาก็เป็นแผนที่แผนที่รูปนี้จริงๆนะครับ ก็จริงถ้ามีคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ผมก็ว่าจะดีนะครับสำหรับประชาชนที่ดูแล้วอาจจะเข้าใจยากๆสักหน่อยนะครับ ก็อันนี้ฝากผู้พัฒนาระบบด้วยแล้วกันนะครับ ว่าถ้ามีคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ จากแผนที่อันนี้เนี่ยประชาชนน่าจะไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อันนี้ ต้องดูนี่แหละครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนนะครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนที่ โอ้ครับก็มีตุ๊กแกร้องนิดหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยครับ น้ำในเขื่อนต่างๆ กดเข้ามาดูครับ เห็นเลยครับว่านี่ครับสามปีครับ สามปีก็ สีส้มอันนี้คือปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย ก็ปริมาณน้ำ สูงกว่าทุกปีนะครับ ดูดูได้เลยครับ กราฟสูงปีขึ้นมาเลยนะครับ เทียบกับปีหกสอง หกหนึ่งนี่นะครับ ก็เป็นปีที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ในหลายๆอ่างเก็บน้ำเพราะว่า น้ำสูงกว่ามากจริงๆนะครับเขื่อนใหญ่นะครับเขื่อนใหญ่ภูมิพลนะครับสิริกิติ์อันนี้ยังเขียวอยู่นะครับยังไว้วางใจได้นะครับแต่ที่พิษณุโลกครับแควน้อยบำรุงแดงอันนี้ขึ้นมาแล้วครับ ปริมาณ น้ำ เป็นสีแดงแล้วนะครับก็เตือนปริมาณน้ำใกล้เต็มความจุนะครับ ขุนด่านปราการชลนะครับโอ้โหแดงๆเหมือนกันนะครับ อันนี้สุพรรณยัง ยังเขียวอยู่นะครับเพชรบุรียังเขียวอยู่นะครับ ประจวบยังเขียวทางใต้ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ครับสกลนครนะครับ คือหลายหลายที่เนี่ยน้ำท่วมนะครับแต่ปริมาณน้ำในเขื่อนยังน้อยนะครับอ่างเก็บน้ำยังยังเก็บน้ำได้อีกนะครับ จริงๆเลื่อนดูแบบนี้นะครับแล้วก็กดเข้ามาดูครับเอาเป็นยังไงบ้างครับที่ลุ่มน้ำ อันนี้ดูใกล้ๆกรุงเทพมั้งครับสระบุรีอันนี้ครับสีแดงนะครับ ระยองแดงเหมือนกันนะครับลำปางชัยภูมิครับเอานี่กดเข้าไปดูนิดนึงครับนี่ครับเหมือนภาพคล้ายๆกันนะครับทุกอ่างเก็บน้ำที่เป็นสีแดงครับก็คือปี ปีนี้นะครับปริมาณสูงกว่ากว่าสองปีที่ผ่านมาชัดเจนนะครับกลับมาดูหน้าแรกกันนะครับ กลับมาดูหน้าแรกจริงๆอันนี้ดูดูคลื่นได้ด้วยนะครับอันนี้แอดตำแหน่งที่เราสนใจนะครับอันนี้กรุงเทพมหานครก่อนเลยครับปริมาณฝนเป็นยังไงบ้างครับคาดการณ์สามวันนะครับ แอดเพิ่มเข้าไปได้ครับผมแอดกาญจนบุรีครับ นะครับ อันนี้ก็จะบอกนะครับว่าสมมติเราจะไปต่างต่างจังหวัดที่จังหวัดไหนนะครับเราแอดเข้าไปเราก็จะรู้ปริมาณฝน คาดการณ์ปริมาณฝนคร่าวๆนะครับแต่อาจจะต้องดูจากแหล่งอื่นถ้าเกิดต้องการปริมาณที่ เรามีความชัดเจนอันนี้คล้ายๆ iPhone นะครับหน้าแรกเวลาเราแอดสถานที่เข้าไปดูสภาพอากาศต่างๆนะครับ เนี่ยครับอันนี้ผมแอดเข้าไปชลบุรีนะครับสมมุติจะไปพัทยาไปชลบุรีครับเอาอีก สามวันฝนจะตกไหมนะครับแอดแอดอีกนะครับแอดได้เรื่อยๆก็จะบันทึกไว้ในระบบนะครับเป็นฐานข้อมูลที่เราไว้ดูติดตามสภาพอากาศจังหวัดต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างทันสมัยดีนะครับตรงนี้ ครับคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนนะครับ กาญจนบุรีดูได้นะครับอันนี้ กี่จังหวัดก็เราบันทึกเข้าไปเลยครับ อันนี้กลับมาหน้าแรกนะครับมีฟังก์ชันอะไรให้ดูอีกไหมครับ สถานีน้ำอันนี้น่าจะวัดปริมาณน้ำที่ผ่าน ผ่านนะครับโอ้โหนี่ล้นล้นตลิ่งเยอะเลยนะครับ มามาเข้ามาดูในช่วงที่พีคจริงๆครับ นี่ครับเลื่อนดูได้นะครับเลื่อนดูนะครับใครจะต้องขนของขึ้นที่สูงยังไงนะครับ นอกจากรอประกาศจังหวัดก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเนี่ยครับมีกราฟให้ดูนะครับ ตลิ่งนี่คือเส้นด้านล่างนะครับสีส้มๆนะครับ เล็กสักหน่อยนะครับคือมีบอกบอกปริมาณความสูงไว้ ไอ้สีฟ้าๆข้างบนนี่คือปริมาณน้ำปัจจุบันนะครับที่บอกว่าล้นตลิ่งเนี่ยมันมันก็คือให้เห็นนะครับว่ากราฟเนี่ยมันล้นมาขนาดไหนก็ดูอันนี้ดูย้อนหลังได้นะครับสามวันนะครับแล้วก็ดูยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ไปดูได้นะครับว่าความสูงระดับน้ำเนี่ย ที่บอกกันว่าต้องขนของขึ้นที่สูงนะครับน้ำล้นตลิ่งข้อมูลก็ค่อนข้างจะมีหลากหลายนะครับอันนี้เนี่ยดีกว่าตอนที่ผมทำข่าวตอนปีห้าสี่เยอะเลยนะครับตอนปีห้าสี่เนี่ยต้องรอ ศูนย์บริหารสถานการณ์น้ำครับก็คล้ายๆสบคโควิดตอนนี้ครับศูนย์บริหารสถานการณ์น้ำก็มาแถลงนะครับทุกวันปริมาณน้ำผ่านที่นครสวรรค์กี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับผ่านชัยนาทกี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ต้องไปจดเอานะครับตรงนั้นหรือว่าอัดเสียงไว้นะครับอันนี้ทันสมัยขึ้นเยอะครับสิบปีผ่านไปนะครับระบบการรวบรวมข้อมูลนะครับให้ประชาชนเนี่ยติดตามได้เดี๋ยวว่างๆผมจะลองไปดูแอปอื่นนะครับก็เอามาเปรียบเทียบกันว่า ตรงไหนนะครับข้อมูลที่ ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายนะครับทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับเพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้นะครับเราจะได้วางแผนล่วงหน้าได้นะครับกับการรับมือกับปริมาณน้ำนะครับ แอปพลิเคชันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็มีฐานข้อมูลที่ที่หลากหลายทีเดียวนะครับมี ของจิสมีของจิสด้านะครับมีของเขื่อนต่างๆนะครับที่รวบรวมมาอันนี้แจ้งข่าวครับ สมมติว่า ผู้พัฒนาระบบจะแจ้งข่าวอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่านี่ข่าวก็ยังน้อยอยู่นะครับ ให้ประชาชนช่วยแจ้งได้นะครับมีให้ให้คอนแทค ติดต่อของ นี่นะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆเห็นว่าเผื่อใครจะ เข้าไปเนี่ยนะครับเขามี เฟซบุ๊กนะครับที่จะช่องทางที่จะติดต่อผู้พัฒนาระบบนะครับเจ้าของระบบให้อัปเดตช่วยอัปเดตข้อมูลนะครับหรือว่าเสนอแนะอะไรพวกนี้ได้นะครับอันนี้เราก็แอดเข้าไปนะครับบอกพื้นที่ก่อนนะครับ แล้วก็ได้นะครับอันนี้ ดูนะครับความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆที่บอกไปนะครับก็เป็น ตัวอย่างที่ดีนะครับว่าฐานข้อมูลที่เราใช้เนี่ยก็เอาจริงๆถ้าเกิดภาครัฐเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยครับมีสภาพัฒน์มีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับมี การประปานะครับ มีการนิคมโอ้โหเยอะมากเลยนะครับมีจิสด้ามีสาธารณสุขด้วยนะครับกรมอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับก็ก็ได้ระบบที่ดีขึ้นมาให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลนะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับลองใช้แล้วมัน รู้สึกว่าน่าจะเพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมเอาไปสะท้อนให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับข่าว Channel ครับเพราะอยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ